ถ้าถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Panclick Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ Panclick Channel นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่องนี้นะครับวันนี้ผมมีสินค้านะครับ ที่ได้สั่งมาจาก แอป Shopee นะครับเป็น นาฬิกาอัจฉริยะนะครับสำหรับเด็กนะครับหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูในตรงนี้นะครับ นี่คือที่เราสั่งไปนะครับในแอป Shopee นะครับ Q12 นะครับนาฬิกาอัจฉริยะสำหรับเด็กขนาด 1.44 นิ้วนะครับ ซึ่งมันมีปัญหาตรงนึงนะครับหลังจากที่เราได้รับสินค้าแล้วนะครับ มันเป็นสินค้าที่สั่งจากต่างประเทศจากร้านนี้นะครับ ก็ ในรูปอะไรนี่ก็คือกันน้ำนะครับเป็นโฆษณา กันน้ำและรูปร่างหน้าตาแอปอยู่ในนาฬิกามันก็ เป็นอย่างนี้ครับก็คือดูค่อนข้างที่จะสวย แต่ดูราคานะครับ180 บาทนะครับ ก็มันไม่แพงผมก็เลยที่สั่งลองมาดูนะครับเพื่อให้ เด็กได้มีนาฬิกาแล้วก็สามารถติดต่อเราได้ในเวลาที่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะมาดูว่าที่เราสั่งไปรวมค่าส่งแล้ว240 บาทจะได้สินค้าหน้าตาแบบไหนนะครับที่ผมบอกว่ามันอาจจะผิดหวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูได้เลยครับ นี่จะเป็นรูปร่างหน้าตาของแพ็กเกจนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ อาจจะได้เห็นในรีวิวหลายๆที่แล้วนะครับทีนี้เราจะมาให้ดู ในกรณีที่เราสั่งจาก ต่างประเทศจะมีปัญหาคือ สินค้าไม่ตรงบ้างนะครับหรือว่ามี รายละเอียด ซึ่งราคามันถูกจริงครับ อันนี้เราก็จะมาดูข้างในนะครับนี่เป็นรูปนาฬิกานะครับ บอกไว้ก่อนนะครับคือผมได้ลองทดสอบใช้มาแล้วนะครับถึงได้ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ รูปร่างหน้าตามันก็ตรงกับที่ เขาโพสต์ ขายนะครับแต่ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ ที่เราเช็คกันนะครับก็คือ ในรีวิวนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้คือตรงหมดนะครับแต่ดูด้านข้างนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ด้านหลังบาร์โค้ด QR code ไม่เหมือนแล้วก็แอป นี้ก็ไม่เหมือนเลยนะครับ ดูนะครับ ไม่เหมือนแล้วครับ คือ มันคนละรุ่นกันนะครับ ถ้าเทียบกันแล้ว ก็คือหน้าตาจะไม่ตรงกับที่เขาลงไว้นะครับ แล้วเรามาดูว่าฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ เดี๋ยวย้อนไป นี่คือเราใส่ซิมไปแล้วนะครับ ก็จะมีสัญญาณบอกนะครับ แล้วก็มีตัว G แล้วก็มีรูปลักษณ์คล้ายๆเป็นการปักหมุดนะครับ คล้ายๆระบุตำแหน่งได้นะครับ คุณสมบัตินาฬิกาที่เขาลงไว้นะครับ ก็สามารถดูตำแหน่งของนาฬิกาได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปได้ รวมไปถึงโทรเข้าโทรออกได้นะครับ นี่คือฟังก์ชันแรกนะครับ การโทรนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถใส่เบอร์โทรศัพท์ของคนที่เราจะติดต่อได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในกรณีเด็กยังจำเบอร์พ่อแม่ไม่ได้นะครับ เราก็จะมีการเซฟไว้ในนี้ให้นะครับ เพื่อให้เด็กกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อมาคือ Talk นะครับ Talk นี้น่าจะเกี่ยวกับการคุยนะครับ คุยผ่านเสียงเข้าไปในที่แอปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ Add Buddy หาเพื่อน Camera ถ่ายรูปนะครับ นี้ครับ กล้องก็ไม่ได้ชัดอะไรมากมายนะครับ ในราคานี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ และนี่คือแอปดาวน์โหลดนะครับ ก็จะใช้ร่วมกับโทรศัพท์มือถือที่เป็นระบบ Android นะครับ โดยจะใช้ร่วมกับแอปตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า DoWhere นะครับ DoWhere แอปตัวนี้จะเป็นตัวซิงค์ให้เข้ากับนาฬิกานะครับ ก็วิธีลงนะครับ เราก็สแกน QR code นะครับ แล้วมันจะให้ลงแอปนี้นะครับ ผ่าน QR code ตัวนี้นะครับ หลังจากลงแล้วก็จะเป็นหน้าตาของแอปตัวนี้นะครับ นี่ก็คือเราเซตไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพื่อเราจะทดสอบว่าเราอยากเห็นว่าถ้าเราใช้หาตำแหน่งนะครับ ก็จะเจอไหมนะครับ นี่ก็คือตำแหน่งของนาฬิกานะครับ โดยเขาใช้สถานีสัญญาณนะครับ เป็นตัวระบุตำแหน่งนะครับ ก็คือเราไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆครับ แต่อยู่ในละแวกของเสาสัญญาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นตำแหน่งล่าสุดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดไฟฉายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะครับ โหมดไฟฉายก็กรณีที่ไฟฟ้าดับหรือว่ามองไม่เห็นนะครับ ส่องหาสิ่งของอะไรนะครับ น้องๆก็สามารถทำได้ โดยกดเข้าไปที่รูปไฟฉาย แล้วก็กดเป็นอีกหนึ่งครั้ง
Wow!
นี่นะครับ ไฟฉาย ความสว่างก็พอใช้ได้เลยนะครับ ก็กดหนึ่งครั้งก็ปิดครับ ถ้าออกกลับออกนะครับ ก็กดตรงรูปโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้ง ก็เป็นการแบ็กกลับนะครับ โดย ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็เปลี่ยนภาษาก็มีแค่2ภาษานะครับ ก็คืออังกฤษและอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็มีการปิดเครื่องเปิดเครื่องนะครับ กดโอเคก็คือการปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ลูกเล่นในแอปนะครับ ว่ามีอะไรให้เรา ลองใช้กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้ารหัสกันนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันดูเวียนะครับ หลังจากลงแล้วนะครับ มันก็จะเข้าให้เซตค่าต่างๆนะครับ อันนี้จะ ข้ามขั้นตรงนั้นไปเลยนะครับ ถ้าใครสงสัยหรืออยากให้เราแนะนำตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือ หน้าโฮมนะครับของ นาฬิกาที่เราเซตไว้นะครับ เป็นชื่อของ ลูกของเรานะครับ เป็นชื่อเด็ก ก็จะมีบอกสถานะนะครับ นี่ก็คือ แบตเตอรี่นะครับของนาฬิกาเหลือ 75% นะครับ แล้วก็จับสัญญาณสถานีสารฐานนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็จะบอกระยะเวลาตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งเด็กนะครับ เดี๋ยวเราจะกดขยายหน้าจอเข้าไปนะครับ ก็จะใช้ ควบคู่กับ Google Map นะครับ ก็จะดูค่อนข้างง่ายนะครับ นี่ก็คือตำแหน่ง บอกเวลาชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เมนูต่อไป โทรศัพท์นะครับ อันนี้เราก็สามารถโทรหาได้นะครับ แล้วสมุดโทรศัพท์เราก็สามารถเพิ่มเบอร์ได้นะครับ เพิ่มเบอร์ก็คือกดเข้าไปในนี้เพิ่มเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็กดยืนยันนะครับ เราก็ข้ามมาที่ กล่องเครื่องมือนะครับ กล่องเครื่องมือก็นี่จะเป็นส่วนที่เราน่าจะได้ใช้ สำหรับเด็กนะครับ คลาสปิดเสียงก็จะมีการ ปิดเสียงของนาฬิกานะครับ ในเวลาเรียนนะครับ เราสามารถสั่งผ่านแอปตัวนี้ได้นะครับ ดูนาฬิกาปลุกนะครับ ก็คือสั่งให้นาฬิกาปลุก ตามที่เราเซตในนี้ได้นะครับ ดูเวลาของนาฬิกานะครับ โหมดการจัดตำแหน่งนะครับ การจัดตำแหน่งแอปนะครับ อันนี้เราก็ ทั่วไปนะครับ หานาฬิกาในกรณีที่เราวางนาฬิกาแล้วเราหาไม่เจอนะครับ เราสามารถกด1ครั้ง ไปแล้วก็กดมองหานะครับ นาฬิกาก็จะทำ ส่งสัญญาณออกมาดังนะครับ เป็นเวลา1นาทีนะครับ เพื่อให้เราหานะครับ มันก็จะเสียงน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูต่อไป Restart นาฬิกานะครับ ก็จะมีการเตือนว่าแน่ใจหรือว่าจะเริ่มนาฬิกาใหม่นะครับ เราก็กดเริ่มใหม่ แล้วเรามาดูที่นาฬิกานะครับ นาฬิกาจะปิดตัวเองลงนะครับ Restart โดยทั้งหมดนี้จะใช้สัญญาณเน็ตนะครับ ในการสั่งการนาฬิกานะครับ โดยซิมที่เราใช้จะเป็นซิม True นะครับ ที่รองรับ 2G นะครับ ต่อมานี่คือปิดนาฬิกานะครับ แล้วก็ลบนาฬิกา อันนี้เราก็จะไม่กดนะครับ เนื่องจากมันก็จะเกี่ยวกับการเซตค่าของนาฬิกาใหม่นะครับ แล้วก็รีเซ็ตก็คือการเซตค่าใหม่ โดยทั่วไปก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ เป็นการพูดคุย นาฬิกาตัวนี้สามารถถ่ายรูปได้นะครับ ในเวลาที่น้องเข้าไปโรงเรียนนะครับ เราก็สามารถที่จะ พูดคุยกับน้องได้ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ถ่ายรูปให้ดูนะครับ โดย กล้องจะอยู่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอียงไปตรง ทางซ้ายมือนี้นะครับ แล้วเราลองกดถ่ายนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะส่งภาพจากนาฬิกาของ มานะครับ ว่านี่นะครับ ก็จะเป็น ภาพที่ นาฬิกาถ่ายมาให้ล่าสุดนะครับ โดยเวลาไหนที่น้องอยู่ตรงไหนเราสามารถกดถ่ายได้ตลอดนะครับ เพราะเราสามารถสั่งผ่านแอป ในมือถือของเราได้นะครับ นี่ก็เป็นการพูดนะครับ กดค้างพูดนะครับ เสียงของเราก็จะไป เข้าที่นาฬิกานะครับ แล้วเราก็ปล่อย ลองฟังเสียงนะครับ ต้องกดดาวน์โหลดก่อนนะครับ ก็ได้ยินเบาๆนิดนึงนะครับ <coughs> โดยข้อที่ผมอยากให้ใครที่กำลังคิดจะซื้อนะครับ ก็ ให้ลองเช็คสเปคดีๆนะครับ นาฬิการุ่นนี้จะมี 2 รุ่นนะครับ รุ่น Q12 จะมีแบบอีกแบบหนึ่งก็คือไม่มีไฟฉายนะครับ แล้วก็มีการใส่ซิมด้านข้างทางนี้นะครับ ตัวนี้เราจะใส่ซิมด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูนะครับ แต่รุ่นนี้จะไม่กันน้ำนะครับ ก็ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อวงจรนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นแบตเตอรี่เลยนะครับ โดยไม่มีซีลอะไรป้องกันนะครับ และซิมก็จะอยู่ด้านในนี้นะครับ ใต้แบตนี้เราต้องแกะอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ตรงแบตเตอรี่เราจะมีสายไฟ อยู่กันนะครับ นี่ครับ เราใส่ซิม2เข้าไปนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ 400 มิลลิแอมป์นะครับ นี่นะครับ ซิมถ้าใครที่ซื้อนะครับ ต้องดูว่ามันรองรับ 2G ด้วยนะครับ เพราะว่า ตัว มือถือตัวนี้นะครับ เป็น มือถือ 2G นะครับ ตัวซิมการ์ดนะครับ ก็ถ้าเราใส่ซิม 3G หรือ 4G อาจจะไม่เห็นสัญญาณนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้เราก็ ค่อนข้างที่จะงงไปสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะคู่มือไม่มีบอกนะครับ ก็แนะนำเป็นซิม True ก็ได้นะครับ เพราะ True ก็ยังใช้ระบบ 2G อยู่นะครับ ส่วนค่าเน็ตแล้วก็ค่าโทรนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังลองทดสอบการใช้งานอยู่นะครับ ว่ามันจะกินค่าเน็ตเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้สมัครเน็ตโปรนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ จะมีคลิปสอนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ ใครสงสัยตรงไหนนะครับ อยากสอบถามก็สอบถาม ผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ฝากคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Panclick Channel ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีสินค้าหรือว่ามีเรื่องราวใหม่ๆ อะไรเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ